ยังไงก่อนยังไงก่อน
เนี่ยเนาะ รู้ว่าบางทีนะรู้ว่าเขียนผิดแต่จะเขียนถูก รู้ว่าเขียนถูกแต่เขาเขียนไม่ถูก <laughs> เอ๊ะตัวนี้กาลันนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่
กิน
มันไม่ใช่เหรอ
หมูปิ้ง เอาเนี่ยเอาขาสะกิดหลายทีอะไม่เห็นอ่ะแก้มไม่เห็นอ่ะ กินหมูปิ้งอยู่
ไอ้อ้วนมาขออะไรน่ะ
มีหมูปิ้งอยู่ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย อืม มองไม่เห็น มาเอาขาสะกิดเอาขาสะกิด อะไร อืม รู้จักเอาขาสะกิดเหรอ ยังแก้มไม่เห็นก่อนแก้มไม่เห็นดีกว่าไม่เห็น ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยใครมานั่งอยู่ก็ไม่รู้ อืม
แห้งแล้วเนาะ เลยติดของทิ้ง
ไม่เห็นเลยเอา <laughs> เออแบ่งให้ไม้หนึ่งก็ได้ซื้อใหม่ อืม เอาไม้ใหม่ให้ แป๊บนึง สะกิดขนาดนี้ต้องให้กินแล้วแหละ
คือทำไมไอมากๆต้องเปลี่ยนยาแก้ไอยาแก้ความดัน
อืม
หมอบอกมันไม่ไอเยอะ
อุ้ย
เย้ยรู้ยังไงอ่ะฉันนอนไอชิบหายแล้วงั้น
บอกอันนี้มัน ไออีกตัวหนึ่งก็กลัวจะไปโดนไอตัวที่
ไม้เดียวพอนะ อืม เดี๋ยวซื้อใหม่
รถเองเนี่ย
เหรอ เออ ไอเหี่ยวว่ามันกินข้าว